เมื่อตอนที่เรามาเราก็มากันแต่ตัวไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยทุกคนก็มาด้วยสองมือเปล่ากันทั้งนั้น เมื่อเรามาแล้วก็ต้องอาศัยสิ่งอื่นเป็นเครื่องอยู่ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เราไม่สามารถอยู่แบบลอยๆโดยไม่อาศัยสิ่งอื่นหรือปัจจัยอื่น เริ่มแรกก็มาอาศัยอยู่ในท้องของแม่ถึงเก้าเดือน ก็ได้อาศัยธาตุสี่ของแม่ได้แก่น้ำเลือดน้ำเหลืองของแม่มาหล่อเลี้ยงร่างกายเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของเราเพื่อให้เราเจริญเติบโตมีหัวมีตามีปากมีแขนมีขา มารดาต้องคอยระแวดระวังตอนที่เราอาศัยอยู่ในท้องของท่าน จะเดินจะเหินจะนั่งจะนอนจะอยู่จะกิน ท่านก็คอยระแวดระวังเพื่อให้เราปลอดภัย จวบจนเมื่อเราโตเต็มที่เกินกว่าจะอยู่ในท้องของมารดาได้เราก็เรียกสภาวะต่อไปว่าการเกิด ซึ่งความจริงมันก็คือการตายจากสภาวะเดิมไปสู่สภาวะใหม่อันเนื่องมาจากความเปลี่ยนแปลงไม่คงสภาพ และทนอยู่ในสภาวะเดิมนั้นไม่ได้ เห็นไหมมันไม่เที่ยงตั้งแต่แรกเลย เมื่อได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็อาศัยธาตุสี่ของโลกคือดินน้ำลมไฟ ที่เรียกว่าเป็นธาตุของโลกเป็นธาตุของแผ่นดิน มาเป็นปัจจัยเสริมให้เราได้ดื่มได้กินเพื่อให้เรานั้นเติบโตแข็งแรง เมื่อมีร่างกายเติบโตแข็งแรงดีแล้วเราก็พากันเข้าใจว่าเรามาเพื่อเสาะแสวงหา เพื่อให้เรามีวัตถุสิ่งของมากๆมีงานที่ดีมีเงินที่มากมีครอบครัวมีภรรยามีสามีมีลูกมีความสุขสบายในบั้นปลายของชีวิต แล้วในสุดท้ายเราก็ตายจากโลกนี้ไป ก็ถือว่าจบสิ้นกันไปเท่านั้น เห็นไหมตั้งแต่แรกเริ่มปฏิสนธิจนเป็นตัวเป็นตน และคลอดคลานออกมาจากท้องมารดา จนเติบใหญ่แก่ชราแล้วก็ตายไป เห็นไหมมีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพไปตามกาลเวลาไม่มีอะไรเที่ยงแท้คงทนเสถียรภาพ เคลื่อนจากเกิดไปสู่แก่ แก่แล้วก็เจ็บเจ็บแล้วก็ตาย เราจะวนเวียนซ้ำๆอยู่อย่างนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด จะมีใครสักกี่คนที่คิดจะหยุดมัน หยุดวงจรของการเกิดแก่เจ็บตาย วงจรนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า วงจรแห่งกองทุกข์ ในความจริง หน้าที่ที่สำคัญที่สุดในการมาของเราที่พวกเราไม่ค่อยได้นึกถึงกันก็คือ ที่เรามาอย่างโลกนี้ก็มาเพื่อสร้างบุญบารมีมาเพื่อตัดภพตัดชาติให้มันสั้นลง ถ้ามาแล้วเรายังตัดภพตัดชาติไม่หมด แต่บุญบารมีที่เราสะสมไปนี้มันก็จะเป็นเสบียงที่ติดตัวเราและสะสมไปแบบข้ามภพข้ามชาติ และแล้วเมื่อถึงวันหนึ่งที่เราจะต้องจากไป เราต้องหันหลังกลับมาดูในวันที่เรามา เราย่อมมองไม่เห็นเลยว่าตอนเกิดมานั้นเราเอาอะไรมาด้วย เมื่อถึงวันที่เราจากไป เราก็มองไม่เห็นอีกเหมือนกันว่าเราจะเอาอะไรไปด้วยได้ เรารู้แต่ว่าเรามามือเปล่า เราก็ต้องจากไปแบบมือเปล่าๆตอนมาเรากำมือมาเป็นการบ่งบอกว่าเรามาเพื่อที่จะเอามาเพื่อที่จะสะสมมายึดมาถือมาครอบครองไว้ให้เป็นของเรา เมื่อได้ของเหล่านั้นมาสมดังใจเราแล้วเราก็ดีใจเราเป็นสุข เมื่อเราได้ครอบครองในสิ่งนั้นสมปรารถนาดังใจ เราจึงพากันกอบโกยกวาดต้อนเบียดเบียน เบียดเบียนทั้งผู้อื่นและที่สำคัญเบียดเบียนตัวเองด้วยเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาครอบครอง แต่พอตอนไปก็เห็นแต่เราแบมือไป เป็นการบ่งบอกว่าเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย เรามาสะสมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ แต่เราก็เอามันไปไม่ได้สักอัน ลูกหลานและคนอันเป็นที่รักเขาให้คืนเราตอบแทนเรามา ก็แค่น้ำเย็นใสๆราดมือที่แบของเราเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมากับมือ เราต้องยอมรับเราต้องตัดใจทิ้งไว้ให้คนข้างหลังเขาดูแล และไม่นานของของเราที่เรารักเราหวงหนักหนา มันก็จะเปลี่ยนแปลงสถานะไปอยู่ในมือของคนอื่น และตกทอดกันไปจากรุ่นสู่รุ่นจากสกุลเดิมของเราก็จะกลายไปอยู่ในมือของสกุลอื่น จนกว่าสิ่งของเหล่านั้นถูกวันเวลาเกินกินและมันก็จะกลับกลายเสื่อมสลายกลายเป็นสภาพเดิมคือธาตุทั้งสี่ ทรัพย์สินเงินทองลูกหลานบริวารเราต้องยอมตัดใจทิ้งไว้หมด เราแบกอะไรไปด้วยไม่ได้เลย ทีนี้เราต้องหันมาถามตัวเองดูสิว่า เรามาทำอะไรที่โลกใบนี้ มีแต่อริยทรัพย์ที่จะติดตามเราไป อริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ไม่ได้มีความหนักหนาอะไรเป็นทรัพย์ที่มีแต่ความเบาสบายที่จะสามารถติดตามไปกับจิตกับใจของเราได้เท่านั้น หลวงตาท่านได้ฝากบอกว่า ถ้าเรามาเรามาแบกอะไรไว้เยอะแยะมากมาย แบกความโลภแบกความโกรธแบกความหลง แบกทรัพย์สมบัติแบกลูกแบกหลานแบกสามีภรรยา เมื่อเราแบกมันนานๆเราก็หนักเราก็เหนื่อย อุปมาดูสิว่าเมื่อเราแบกของหนักอย่างนี้นานๆเราจะเดินไปไกลได้สักกี่ก้าว ก้าวแรกก็หนักประมาณนี้ก้าวที่สองก็หนักขึ้นไปเรื่อยๆมันคงจะหนักจนเราทนไม่ไหว จนมันเกิดทุกข์ทั้งกายและใจ หลวงตาท่านบอกว่าการที่เราแบกอะไรไว้เยอะๆจะทำให้เราก้าวไม่พ้นสี่ก้าวเป็นก้าวที่สำคัญมีดังนี้คือ อบายภูมิสี่ สี่ภูมินี้ท่านเรียกว่าอบายภูมิ เป็นภพภูมิของสัตว์นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน คำว่าอบายภูมิ คือภพภูมิที่ไปอยู่แล้วไม่สบาย ไม่มีความสบายไม่มีความเย็นอกเย็นใจเย็นกายเลยแม้แต่สักวินาทีเดียว เป็นภพภูมิที่ทุกข์ที่ทรมานอย่างยิ่ง หากว่าเราก้าวพ้นสี่ก้าวนี้หรือทั้งสี่ภพภูมินี้ไปได้ เราก็จะไปสู่ภพภูมิที่ไปอยู่แล้วเป็นสุข คือภพภูมิของมนุษย์เป็นต้นไป ไปจนถึงสวรรค์ชั้นจาตุมดาวดึงส์ และไล่ไปตามลำดับจนถึงชั้นพรหม แต่ละชั้นก็มีความสุขที่แตกต่างกันตามทรัพย์ที่เราได้กระทำไว้เป็นเสบียงส่งผลตั้งแต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ คนบางคนแบกโทสะหรือความโกรธไว้เต็มหัวใจ หัวใจดวงนี้มีแต่ความเครียดแค้นชิงชัง สะสมไว้อย่างพอกพูนและเหนียวแน่น หากเราแบกสิ่งเหล่านี้ไว้เราก็คงจะไปไม่ถึงไหน หมดแรงตั้งแต่ก้าวแรกคือตกไปอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรก นอกจากจะได้พบกับความอดอยากแล้วยังต้องได้รับทุกข์ทรมานจากกรรมที่ตนได้ทำไว้สมัยที่มีชีวิตอยู่อีกต่างหาก บางคนสะสมความโลภไว้เยอะแยะมากมาย อยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้นั่น และบางครั้งก็อยากได้ของที่ไม่ใช่ของของตนอีกต่างหาก คนประเภทนี้เมื่อถึงวันที่จะต้องจากไปก็ไปได้ไม่เกินสองสามก้าวก็หมดแรง เรียกได้ว่าก้าวข้ามไม่พ้นภพภูมิของเปรตและอสุรกาย มันจึงทำให้เขาผู้นั้นมีแต่ความหิวโหยอดอยากปากแห้งอยู่ร่ำไป และมีคนอีกมากมายที่ชื่นชอบสิ่งที่เราเรียกว่าโมหะหรือความหลงนั่นเอง หลงรักหลงชอบ คิดว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ดีและยังสะสม ไม่ว่าจะสะสมทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองบางคนก็หลงติดกับแสงสีเสียงสิ่งสวยงาม บางคนก็ติดลูกติดหลานเป็นห่วงและหวง การแบกภาระแบบนี้จะทำให้เราก้าวไม่พ้นก้าวที่สี่ คือไม่สามารถล่วงพ้นภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์เราแต่เขาไม่มีปัญญา เคยได้ยินไหมว่าบางคนตอนตายก็เป็นห่วงลูกห่วงหลาน คนนั้นคนนี้ยังเรียนไม่จบ คนนี้ยังไม่ได้แต่งงานคนโน้นยังไม่ได้ทำงาน ทำงานแล้วก็กลัวว่าจะไม่เจริญรุ่งเรือง กลัวว่าทรัพย์สมบัติที่มีที่ตนหาไว้ลูกหลานพวกเขาจะใช้ไม่เป็น หรือไม่ก็จะทำให้ธุรกิจล่มจมเสียหายคิดและเป็นห่วงให้วุ่นวายไปหมดจิตใจมีแต่ความร้อนรุ่มหาความสงบร่มเย็นไม่ได้เลย ก็เพราะว่าเอาใจไปห่วงในสิ่งต่างๆหลวงตาบอกไว้ว่าเมื่อคนคนนี้ตายไปก็จะไปเกิดเป็นจิ้งจกเป็นตุ๊กแกหรือแม้แต่เป็นหมาเฝ้าบ้านเรือนก็มี ก็เพราะว่าจิตดวงสุดท้ายของเขาเฝ้าแต่เป็นห่วง ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติของตนจึงหนีไม่พ้นที่จะต้องได้กลับมาเฝ้าแต่ลูกหลานเขาคงไม่รู้หรอกว่าบุพการีของพวกเขานั้นกลับมาเกิดในสภาพใด ลูกหลานดีเขาก็เลี้ยงดูแล ลูกหลานไม่ดีเขาก็ค้อนตีค้อนฆ่าฟังดูแล้วมันช่างน่าเวทนายิ่งนักก็คือคนผู้นั้นไปไม่พ้นภพภูมิของสัตว์เดรัจฉานนั่นเอง แล้วถ้าถามว่าเราตระหนักรู้ถึงความโชคดีของเราไหม โชคดีที่ว่าคือโชคดีได้เกิดเป็นมนุษย์มีชีวิตและมีปัญญาให้อย่างพร้อมมูลพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา หรือเรายังมัวหลงละเลงอยู่กับการเสาะแสวงหา ในสิ่งที่มันไม่คงทนไม่ยั่งยืนให้เป็นโทษให้เป็นทุกข์กันอยู่อีก หลวงตาย้ำอีกว่า ตอนมาเรามาดีมาเป็นมนุษย์แต่ตอนเราจะไปนั้นพากันเลือกแล้วหรือยัง ถามตัวเองให้ดีว่าตอนนี้เราแบกอะไรไว้มันหนักแค่ไหน แล้วเราวางอะไรได้บ้างแล้วหรือยัง หรือยังคิดจะสะสมให้มันพอกพูนไปเรื่อยๆด้วยคิดว่าเวลาของเราเหลือน้อยเราต้องเร่งขวนขวายกอบโกยให้ได้มากที่สุด เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตอนตายนั้นเราเอาอะไรไปไม่ได้เลย แล้วทำไมยังคิดจะสะสมกันอยู่อีก คำว่ากลัวยากจนอยากได้เสียดายหรือเป็นห่วงลูกหลาน สิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้เราพลาดกับโอกาสดีๆที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์กับเขาครั้งหนึ่ง หรือว่าเรายังไม่อยากเชื่อ ยังลังเลสงสัยหรือยังไม่อยากจะคิดถึงผลของความโลภโกรธหลงว่าสิ่งที่พูดมานี้มันมีจริงอยู่หรอกหรือ สิ่งที่เราควรสะสมควรที่จะเจริญให้มากเรากลับพากันมองข้ามและคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวเพ้อเจ้อไร้สาระไร้ประโยชน์และก็เสียเวลา แต่หลายคนกลับคิดว่าสาระของชีวิตเขานั้นคือทรัพย์สินเงินทองคือทรัพย์สมบัติที่พอกพูน เขาคงลืมไปแล้วหรือว่าสิ่งที่เราควรสะสมก็คือทรัพย์ภายในไม่ใช่ทรัพย์ภายนอก ความหมายของทรัพย์ภายในที่เรามักจะได้ยินกันคุ้นหูว่า บุญวาสนาหรือว่าหรือว่าบุญบารมีนั่นเอง ถ้าหากว่าเราละวางได้และไม่แบกอะไรเลยเราก็จะเบาสบายและเดินไปได้ไกลที่สุดโดยไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลย นิพพานังปัจจโยโหตุ อยากได้แต่ไม่ได้ อยากเป็นแต่ไม่เป็น อยากเห็นจะไม่เห็น ถ้าไม่อยากก็ยาก ใจนี้เป็นของยากที่สุด ตั้งใจให้ดีภาคเพียรให้มากคือการกำหนดภาวนาให้ยินดีพอใจ แต่ไม่ใช่ไม่อยากเต็มใจทำตั้งใจทำความภาคเพียรของตน จะได้หรือไม่ได้จะเป็นหรือไม่เป็น จะเห็นหรือไม่เห็นก็สุดแต่เหตุแล้วแต่มันจะเป็นไป หน้าที่ของเราคือตั้งใจทำเท่านั้น หลงความคิด คือหลงเงาแห่งตัวแห่งตน มีสติรู้เท่าทันความคิดนั่นคือ อริยชนเกิดขึ้นแล้ว ถ้าความรู้สึกของเรายังมีความปรุงแต่งอยู่ธรรมชาติของมันก็ย่อมมีการตัดสินหลงเข้าไปตัดสินในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เลยมีแต่โทษมีแต่ทุกข์ ยกตัวอย่างเช่นเรานั่งดูข่าวบนทีวีเห็นมีข่าวคดีสำคัญเห็นผู้หญิงคนหนึ่งคบกับชู้แล้วฆ่าผัวของตัวเอง ถ้าจะเอาตามกระแสสังคมคนส่วนใหญ่ก็จะปล่อยความคิดปล่อยใจให้มันไหลไปกับข่าวนั้น แล้วเข้าไปตัดสินชี้มูลต่างๆบางคนถึงกับมีใจเป็นทุกข์ไปกับข่าวนั้นด้วย นั่นแหละคือการปรุงแต่งคือการเข้าไปตัดสิน ทั้งๆที่มันไม่เกี่ยวกับเราเลยเราเป็นได้แค่เพียงคนนั่งดูทีวีดูข่าวเท่านั้น ตาเห็นภาพข่าวหูได้ฟังเสียงนั่นแหละรูปขันธ์เกิดขึ้นทั้งสองทางทั้งทางตาและทางหูวิญญาณตัวรับรู้ก็นำเข้ามาสู่สัญญาขันธ์จำได้หมายรู้ส่งต่อไปยังสังขารขันธ์ตรงนี้แหละสำคัญที่สุดความคิดความปรุงแต่งมันอยู่ตรงนี้ตรงสังขารขันธ์นี่แหละที่จะเป็นตัวแปรความเพิ่มพูนไปในสู่ทิศทางที่ต่ำลง ก็นำภาพเรื่องราวของข่าวนั้นมาปรุงแต่งตรงนี้แล้วถูกส่งต่อไปยังเวทนาขันธ์พอเวทนาขันธ์ทำงานทีนี้อารมณ์ก็เกิด ใจก็เข้าไปเสวยอารมณ์ มีอารมณ์ร่วมกับข่าว เกิดอาการหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้โกรธคับแค้นอารมณ์ก็เป็นทุกข์จิตใจก็เศร้าหมอง สาเหตุที่มันเป็นเช่นนี้มันไม่ได้มาจากข่าว ข่าวเขาก็ทำหน้าที่ของข่าวไป แต่ใจของเรานี่แหละที่หลงไปเกาะเกี่ยว แล้วนำมาปรุงแต่งต่อ เมื่อใจของเราไปเกาะเกี่ยวมีส่วนร่วมกับข่าวนั้นเมื่อจิตมันมีอาการมันก็แสดงออกมาสิทีนี้แสดงออกมาสู่ภายนอกด้วยวาจาเกิดการนินทาวิพากษ์วิจารณ์ไปสิ ที่อธิบายมานี้คือการทำงานของขันธ์ทั้งห้า ถ้าหากว่าเรารู้ทันในการทำงานของขันธ์ห้านี้เราจะตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทได้คนโง่คนพาล ไม่ให้ทานเพราะกลัวจน วิสัยบัณฑิตชนกลัวยากจนจึงให้ทาน การปฏิบัติอย่าพากันเข้าใจผิดว่าต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในภายภาคหน้า อันความมั่นคงนั้นมันไม่มีอยู่จริงหรอก ตายได้ทุกเมื่อ เราเห็นทุกข์นั่นแหละ เราจะเห็นต้นต่อของสิ่งทั้งปวง ให้เราอดทนเรียนรู้กับสิ่งที่ต้องเผชิญ ความทุกข์ที่บีบคั้นให้เราเฝ้าดู เรียนรู้ยอมรับแต่ไม่ตัดสิน เฝ้าดูแบบโง่ๆอยู่อย่างนั้น สภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นคือมรรคที่แท้จริง ฝืนให้ทุกข์ที่สุดจนสุดทุกข์ ทุกข์จนไม่อยากเกิดแม้แต่วินาทีเดียว ท่านจะพบคำตอบจากทุกปัญหาได้จากลมหายใจเข้าออกนี้ หากท่านเอาความรู้ทั้งหมดแนบชิดตั้งมั่นอยู่ในลมนั้นได้ ความโกรธเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่การให้อภัยนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยความบังเอิญแน่นอน การให้อภัยเกิดขึ้นจากความตั้งใจที่เราจะให้เป็นทาน ก็เพราะว่าเรามีการรักษาใจตนเองไม่ให้ไปเบียดเบียนผู้อื่น ก็เท่ากับรักษาคนทั้งโลก ความโลภ ความโกรธ ความหลง เป็นอารมณ์ ก็เป็นเพราะสติท่านเผลอแล้ว อารมณ์จึงหยั่งถึงจิตได้ สติจึงเป็นรั้วกั้นความคิด เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หยั่งถึงจิตไม่ได้ เมื่อขันธ์ทั้งห้าไม่มีผล ไม่มีอำนาจ จิตก็ตั้งเด่น สว่าง ว่างอยู่ แปลงลมหายใจให้เป็นบุญ ยืน เดิน นั่ง นอน สามารถสร้างบุญสร้างกุศลได้ตลอด แปลงลมหายใจให้เป็นบุญ โดยการมีสติกำกับอยู่กับลมหายใจเข้าออก ตามรู้ดูลมหายใจ ได้ทั้งบุญและได้ทั้งกุศล อย่าพากันหลงยึดติดกับอะไรมากเกินไป จนลืมไปว่า จริงๆแล้วเราเป็นเพียงแขกที่มาเยือนโลกนี้เพียงชั่วครู่ ชั่วคราวเท่านั้น ไม่นานเราก็พากันจากไป สุดท้ายก็เหลือไว้แค่เพียงความว่างเปล่า เกิดเป็นคนต้องมีสัจจะรักษาสัจจะ การเคารพต่อสัจจะของตนนั้น หากเราแพ้ครั้งหนึ่ง เราก็จะแพ้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นไม่มีใครมีอำนาจในการที่จะรักษาหรือทำลายสัจจะนั้น นอกจากตัวของเราเอง ความเชื่อเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเชื่อในทางที่ถูก แต่ถ้าเชื่อในความคิดของตนเองแล้ว อันนี้ธรรมะอาจไม่เจริญ เพราะความคิดมันเป็นมายา เราต้องถอยออกมาดูมันให้ชัด อย่าให้จิตไปแนบติดอยู่กับความคิดมากเกินไป เพราะความคิดนี่แหละ มันจะใช้เราไปในทางที่ผิด หากเอาความรู้สึก สัมปชัญญะ แนบติดอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้ จากที่เคยคิด ก็ฝืนกลับมารู้อยู่กับลมหายใจแทน ทุกความสงสัยจะถูกคลี่คลาย นี่คือการเจริญสติ กิเลสกับธรรมมันก็อยู่ในใจ สติที่ฝึกไว้ดีแล้ว จะเห็นความดีดดิ้นอยู่ข้างใน ปัญญาที่เป็นไปเพื่อพระนิพพานนั้น จะรักษาตนเองไม่ให้ทุกข์ หากศีล สมาธิ ปัญญาสามัคคีกันแล้ว ความจริงจะปรากฏ ขอให้เห็นทุกข์ข้างในนี้ก่อน ตราบใดที่เราไม่ทิ้งลม สภาวะทุกข์จากทางกายนั้นคือของดีสำหรับนักภาวนา ทุกข์นี่แหละจะบีบเราเข้าสู่มรรค ลมกับสติคือมรรค ทุกข์ที่เกิดขึ้นนี้แหละ คือสัจจะความเป็นจริง มีสติอยู่กับลมเป็นวิมุตติ ทิ้งลมเมื่อไหร่ คือสมมุติเกิดขึ้นทันที สติเด่นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิต สิ่งต่างๆจะถูกแยกออกโดยธรรมชาติ เห็นอารมณ์ทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในอารมณ์นั้นๆจิตจะถูกแยกยกระดับให้อยู่เหนือความสุขความทุกข์ความสงบและความไม่สงบ เมื่อจิตแยกออกจากขันธ์สติก็จะเห็นการทำงานของขันธ์ทั้งห้าอันได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็จะกลายเป็นผู้เฝ้าดูการทำงานของขันธ์เท่านั้น มีสติก็มีครบทั้งศีลสมาธิปัญญาขาดสติขาดทุกสิ่งทุกอย่างตกเป็นทาสของอารมณ์ การภาวนาคือการพัฒนากำลังของสติสมาธิปัญญาของเราให้ดีขึ้น ไม่ใช่ภาวนาเพื่อเห็นโน่นเห็นนี่ ไม่ต้องไปอยากเห็นโน่นเห็นนี่เหมือนกับใครคนอื่นเขาพูดหรอก เราจงใช้วิริยะแทนความอยาก จะเห็นหรือไม่เห็นอะไร ก็แล้วแต่มันจะเป็นไป ทำให้มันชำนาญทำให้มันคล่องทำให้มันรู้ละเอียดลึกลงไป อย่าเอาใจไปใฝ่กับความอยาก อยากเมื่อไหร่มันก็ปิดกั้นการมองเห็นเมื่อนั้น ขยันทำไปให้มันได้ผล สิ่งที่ต้องการจะเห็นสิ่งที่ต้องการจะเป็นมันจะเกิดขึ้นมาเอง เอาตัวหลักๆให้มันชัดเจนก่อนคือสติสมาธิปัญญา สิ่งที่มันจะตามมาทีหลังคิดเสียว่าเป็นของแถม ใจเท่านั้นคือมหาเหตุ ดีเลวบุญบาปอยู่ที่ใจเป็นเบื้องต้น บุญกุศลคุณงามความดีก็เริ่มจากที่ใจนี่แหละ เริ่มจากความคิด เหตุใหญ่อยู่ที่ใจ เมื่อจิตสงบผู้รู้จะเปิดเผยตัว จิตจะสงบก็ต้องอาศัยสติ สติจะเจริญได้ด้วยลมหายใจ อานาปานสติ คือหนทางแห่งการตื่นรู้ จงเพ่งเพียรให้มากทำให้มากผลจะเกิดขึ้นเอง